สวัสดีครับ คุณปันลภานะครับ <coughs> รู้ไหมครับว่าในมือผมถืออะไรอยู่ สวัสดีครับพี่จุฬารัตน์มาแล้วนะครับ <coughs> ผมถืออะไรอยู่ครับ พอทราบไหมเอ่ย เสียงชัดไหมครับ <coughs> กินข้าวกันแล้วหรือยังเอ่ย วันนี้ผมเข้ามาเร็วนิดนึงนะ นะครับ ปกติจะมาดึกกว่านี้นะครับ <coughs> ภาพเสียงชัดค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณพี่จุฬารัตน์นะครับ เป็นพี่ที่น่ารักมากนะครับ โอเค คุณจิตราพร สวัสดีครับ โอ้โห มีคนตอบมาเรียบร้อยแล้วว่าคืออะไร ว่าจะ เหมือนอยากให้คนมีคนไม่รู้บ้าง แต่ว่ามันเป็นสมุน มันเป็นผักที่คนกินกันมาตั้งแต่เด็กเนาะนะครับ ถ้าคนชอบกินผักอยู่แล้วเนี่ย เห็นแวบเดียวก็รู้แล้วคืออะไรนะครับ คุณวราพรสวัสดีครับ เนาะ มีใครชอบ มีใครไม่ชอบบ้างนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า คือคนชอบก็ชอบเลยเนาะ ความ ความขมของ ของตัวสะเดาเนี่ย แต่คนไม่ชอบก็ ก็ไม่ไหวเลยจริงๆ บางคนได้กลิ่นนิดนึงก็จามก็มีนะ นะครับ คุณสุจีสวัสดีครับ มีใครไม่ชอบบ้างไหมครับ แต่ถ้าชอบกดไลค์ให้ทีครับ จะได้รู้ว่าทุกคนชอบเหมือนกับผมนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้สำหรับคนที่ชอบเรามาดูว่าสรรพคุณมันเป็นยังไงนะครับ มีคนบอกว่าอร่อยค่ะ โอ้อย่างนี้ในนี้เลยชอบแล้วเนอะ คือชอบมากนะครับ <laughs> คุณกวิศราสวัสดีครับ มีใคร มีใครบ้างที่ไม่ชอบ มีครับ ไหมครับ ถ้าไม่ชอบลองฟังดูนะ เผื่อวันหนึ่งเราอยากจะ ไม่ต้องกินทุกครั้งก็ได้ แต่กินที่เรามีอาการละกันนะครับ อันนี้ความตั้งใจของผมคืออยากให้รู้สรรพคุณของพืชผักพื้นบ้าน เพราะว่าตอนนี้ผมคิดว่าเป็นทางออกของ การดูแลสุขภาพของเรานะครับ เป็นทางออกอันนึงนะนะครับ ไม่ใช่ทางออกทั้งหมด เป็นทางออกที่เราสามารถที่จะดูแลตัวเองได้อย่างง่ายๆนะครับ แล้วก็ ให้ความรู้สึกว่าคือมันคือตู้ยาของเราเลยเนาะ ซึ่งเราสามารถหาตู้ยาได้ตามตลาด หรือยิ่งปลูกเองได้ยิ่งดีเนาะนะครับ โอเคไหม อันนี้คือสะเดานะครับ อ่า ให้ดูใกล้ๆนิดนึง อันนี้มันเริ่ม เหี่ยวนิดนึงแล้วนะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ แต่ก็อยากให้เอามาโชว์นะครับ เวลาที่เราเห็นอันนี้แล้วเนี่ย เพื่อนๆนึกถึงอะไร ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย ผมจะนึกถึงแน่นอนเลย น้ำปลาหวานปลาดุกย่างใช่ไหม <laughs> นะครับแต่ตอนนี้ผมผมไม่ได้ทานเนื้อสัตว์แล้วเนาะผมก็จะเปลี่ยนเมนูเนาะผมก็จะใช้เห็ดย่างแทนนะครับรสชาติโอเคเอาเห็ดเนี่ยมากิวๆมาย่างให้หอมๆแล้วก็ใช้แทนเนื้อสัตว์ได้แต่ถ้าใครทานปลาปลาดุกอยู่ก็โอเคเนาะก็ก็ลองกินได้นะครับผมเชื่อว่าเป็นเป็นอะไรที่แบบ เป็นเหมือนประจำ คู่บ้านคู่เมืองของเราเลยเป็นอาหารชิ้นหนึ่งที่ประจำบ้านเมืองเราเนาะสะเดานะครับสะเดาสะเดาน้ำปลาหวานคราวนี้ผมไม่ได้มา มีคนบอกไม่ชอบโอเคคุณเปิ้ลลองฟังดูนะเผื่อจะเปลี่ยนใจนะครับไม่เป็นไรไม่ชอบไม่ได้ว่าบังคับให้กินนะแต่ว่าให้รู้สรรพคุณมันไว้เผื่อวันหนึ่งเราเรามาดูแลตัวเองแล้วก็เอาไปดูแลคนอื่นได้นะครับผมเชื่อว่าเวลาคนคนกินเนี่ยถ้าถ้าเมื่อก่อนผมก็ไม่ค่อยชอบนะมันขมเกินไปนะตอนเด็กๆแต่พอตอนโตเราเริ่มเริ่มกินกินได้เราเริ่มผมเป็นคนชอบทำอาหารใช่ไหมครับแล้วก็ชอบที่จะเหมือน ดูสูตรดู เวลาเราศึกษาเรื่องของรสยาเนี่ยเราต้องใช้ลิ้นของเรานะเพื่อเช็คเช็คในเรื่องของสรรพคุณรสยาใช่ไหมครับเช็คในเรื่องของรสเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดที่ปากเราแล้วก็เออตรงที่ท้องเรามันจะเป็นมันจะร้อนไหมมันจะเย็นไหมหรือว่ามันจะเป็นความสุขุมไหมนะครับตรงนี้ผมก็เอามาใช้ในเรื่องของการปรุงอาหารด้วยพอเรามาเหมือนเหมือนเราคล้ายๆกับเราเปิดใจตัวเองในการกินอะไรมากขึ้นนะยิ่งมากินผักมากขึ้นเนี่ยยิ่งรู้สึกเลยว่าอาหารแต่ละชนิดเนี่ยมีความ มีความพิเศษในตัวมันนะครับมีรสชาติของมันนะครับชอบไม่ชอบอันนี้แล้วแต่คนแต่ว่าแต่ละตัวมีรสชาติของมันแล้วก็ถ้าเราสัมผัสรสชาติมันได้เราก็จะรู้สรรพคุณของมันนะครับมีคนบอกว่าขมค่ะแน่นอนครับใครเห็นสะเดาก็คือขมขมเป็นยานะ โบราณว่าไว้ไม่ผิดเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเนาะโอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้วกดหัวใจทีเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องสรรพคุณของตัวสะเดากันครับวันนี้อ่าให้ดูใกล้ๆสะเดา บางคนเห็นแล้วรู้สึกแบบขมปากเลยมีไหมมีใครรู้สึกว่า เห็นเห็นมันปุ๊บแล้ว ขมขึ้นมาทันทีเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวแทนของความขมอันนึงเลยนะครับตัวสะเดาเนอะถ้าเราเห็นมะนาวเราจะเป็นตัวแทนของความเปรี้ยวเห็นมะขามก็รู้สึกว่ามันมีความเปรี้ยวอมหวานอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นมันมันสื่ออยู่ในจิตเรานะ <laughs> โอเคอันนี้เป็น เขาเรียกว่าภาษาหนึ่งนะครับที่ทำให้เรารู้สึกเป็น เขาเรียกอาการของเราเวลาที่เราจำรสชาติของมันได้นะครับตัวสะเดาเนี่ยชัดเจนในเรื่องของตัวตัวความขมนะโอเคตัวคราวนี้เรามาคุยในเรื่องของสรรพคุณนิดนึงนะครับผมเชื่อว่าทุกคนนะรู้ว่าว่ามันมีความขมแต่ความขมเนี่ยมันมีหลายระดับนะนะครับเพื่อนๆก็คือความขมเนี่ยมันก็จะมีบางทีอ่าบางบางอย่างเนี่ยขมแค่ปากของเราเนาะกินเข้าไปแล้วเออขมอย่างบางตัวอย่างเช่นบอระเพ็ดเนาะก็จะขมขมที่ปากเลยหรืออย่างฟ้าทลายโจรจะเป็นขมแล้วก็เย็นใช่ไหมฟ้าทลายโจรขมแล้วก็เย็น แต่ตัวนี้นะครับมีรสชาติยังไง รสชาติของเวลาในตำรับยาเนี่ยของทางแพทย์แผนไทยเนาะ จะเรียงไว้แบบแบบนั้นจริงๆเนาะ รสของตัวสะเดาเนี่ยคือรสฝาด ขมและก็เย็นนะครับเราจะสลับคำก็ไม่ได้ด้วยนะเหมือนเราจะบอกว่ามันจะขมก่อนฝาดแล้วก็มาเย็นได้ไหม ผมเคยผมเคยคิดเรื่องนี้เนาะแต่จริงๆแล้วมันมันไม่เป็นอย่างนั้นมันต้องเป็นไปตามตามตำรับยาจริงๆนะครับครูบาอาจารย์ว่าไปไม่ผิดเลยก็คือว่าคือรสฝาดเนี่ย มันจะพอเรากินเข้าไปแล้วความรู้สึกแรกจริงๆมันคือฝาดก่อน ความความว่าฝาดของตัวตัวสะเดาเนี่ย เรานึกถึงเวลาอะไรที่ฝาดเนี่ยมันจะเหมือนอะไรที่มันเคลื่อนอยู่อะแล้วมันแล้วมันหยุดอะ นึกถึงเวลาที่เราแผลเลือดไหลอะเราต้องใช้อะไรที่เป็นรสฝาดอะเพื่อสมานแผลแบบนั้นนะครับเพื่อให้ให้เลือดมันหยุดไหลนี่คือรสฝาดโอเคไหม ส่วนรสขมในตำรับยา ยาเก้ารสเนาะรสขมเนี่ยไปจะไปบำรุงน้ำดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ใน ในเพจนี้มานานเนาะจะได้เคยได้ยินบ่อยผมพูดหลายครั้งนะครับในเรื่องของน้ำดีในนี้มีใครเป็นเพิ่งเข้ามาครั้งแรกไหม มีไหมครับถ้ามียกมือทีนะจะได้รู้นะครับจะได้อธิบายมีไหมถ้ามีกดหัวใจทีนะครับมีไหมเอ่ยอ่ะ ตัวน้ำดีเนี่ยเป็นตัวที่สำหรับในการย่อยอาหารเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะน้ำดีคืออ่าเขาเรียกว่าปิดตัวพัทธปิตะหรือพัทธปิตะคือน้ำดีเป็นตัวที่คุมธาตุไฟในร่างกายเราเลยนะนะครับผมถึงพูดเรื่องนี้บ่อยแล้วน้ำดีเนี่ยถูกสร้างจากตับนะครับดังนั้นการดูแลในเรื่องของตับเนี่ยผมพูดถึงหลายๆครั้งมันส่งผลถึงธาตุเราหลายๆอย่างเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ธาตุไฟอย่างเดียวมันไปธาตุในเรื่องการย่อยอาหารธาตุไฟมันก็ในเรื่องของการลมด้วยเนาะนะครับอันเนี้ยตัวขมเนี่ยเป็นตัวที่เอาน้ำเอาเอาน้ำดีออกมานะครับเรียกน้ำดีในร่างกายเราฝาดขมแล้วเนาะคราวนี้มันมีเย็นด้วย เวลาที่เรากินสะเดาเข้าไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดู มันจะขมแล้วก็แล้วก็ฝาดอยู่ที่ปากเราใช่ไหมครับเวลาเรากินเราถึงกินคู่กับของหวานก็คือตัวน้ำปลาหวานนั่นแหละแล้วก็ตัวพริกทอดเนาะ มันจะเหมือนเข้ากันมันจะครบรสอยู่ในปากเลย ครบรสทั้งทั้งทุกรสเลยอยู่ในปากเรามันถึงมันถึงกลมกล่อมไงแต่คราวนี้เนี่ยถ้าเรากินไปแล้วเนี่ยลองสังเกตดูเพื่อนลองสังเกตดู มันจะมีความเย็นอะอยู่ในท้องเราตัวนี้แหละคือคือรสยาที่ที่อยู่ที่ท้องเรานะครับคือรสเย็นดังนั้นตัวสะเดานะครับมันจะมี มันจะมีอะไรบ้างจำได้ไหมเอ่ยฝาดขมแล้วก็เย็นโอเคไหม โอเคไหม ดูใกล้ๆนะครับใครเห็นแล้วก็มีใครกินข้าวหรือยังเอ่ยนะครับคราวนี้ในเรื่องของสรรพคุณมันช่วยอะไรได้บ้างนะครับสรรพคุณจริงเวลาพูดถึงขมเนี่ยหลายๆคนก็โอเคแหละว่าขมมันต้องดีนะครับแล้วมันดียังไงวันนี้ก็ มาแจกแจงนิดนึงแล้วกันนะครับตัวแรกเลยนะครับ เราจะพูดกันในเรื่องของเราเอาอะไรดีวันนี้ผมเอามาสามอย่างนะครับคือมีดอกมีรากแล้วก็ใบเอาเอาใบก่อนแล้วกันเนาะนะครับ ตัวใบนะครับตัวใบมันเนี่ยมันจะมีความ โทษครับขออนุญาตจิบน้ำนิดนึงเนาะ อืมโทษครับอ่ะตัวใบนะครับ สรรพคุณของมันก็คือมันช่วยในเรื่องของมันทำให้อุจจาระของเราอ่ะละเอียดขึ้น ฟังดูแล้วเหมือนแบบ ดูดูไม่น่ากินเลย <laughs> เอาเอาฟังฟังต่อนิดนึงแล้วกันนะครับคำว่าละเอียดมันหมายความว่า ตัวความความว่าฝาดขมเย็นเนี่ย มันจะช่วยทำให้น้ำดีอ่ะของเราคือน้ำดีมีหน้าที่ในการย่อยย่อยอาหารให้เราเนาะ <coughs> คราวนี้ตัวฝาดเนี่ยมันเหมือนกับทำให้น้ำดีอ่ะอยู่ตรง <coughs> ตรงครับอยู่ตรงนั้นนานๆอ่ะมันก็เกิดการย่อยอาหารให้เรานานๆเกิดการย่อยอ่ะเหมือนย่อยย่อยย่อยเหมือนอยู่ตรงนั้นเกิดการย่อยพอย่อยแล้วก็เกิดเหมือนเครื่องปั่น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 ยิ่งปั่นนานเท่าไหร่ อุจจาระเราก็จะยิ่งละเอียดนะครับอันนี้คือสรรพคุณของตัวใบมัน ตัวใบมันเนาะตัวใบนี่ใบมันเหี่ยวแล้วนะครับดังนั้นสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของอุจจาระเหนียวอุจจาระ มันจะไม่ได้มันจะไม่ได้เชิงว่าเรามีท้องผูกนะบางคนคือถ่ายปกติแหละแต่ว่าเคยเคยเป็นไหมถ้าเราทานเนื้อสัตว์มากๆเราจะมีปัญหาเรื่องอุจจาระเหนียวเราทานเนื้อสัตว์มากทานแป้งมากๆอุจจาระเราจะเหนียวนะครับมันเป็นการเป็นการรัดตัวของโปรตีนนะครับทำให้ทำให้เกิดการเหนียวเนาะนะครับตัวสะเดาจะไปช่วยตรงนั้นคือช่วยในเรื่องของมันเรียกน้ำดีมาแล้วก็ให้เกิดการเหมือนทำให้อุจจาระเราย่อยๆๆเราจะถ่ายง่ายขึ้นนะครับไม่ใช่เป็นแบบไฟเบอร์นะโอเคไหมไฟเบอร์ก็จะเป็นแบบธัญพืชเป็นอะไรพวกนี้แต่จุดเด่นของมันจริงคือมันเรียกน้ำดีจุดเด่นของมันอยู่ที่รสของมันคือรสฝาดขม โอเคไหมครับอันนี้คือตัวตัวใบเนาะก็คือทำให้อุจจาระเรา ละเอียดขึ้นถ่ายง่ายขึ้นนะครับคนที่กินเนื้อสัตว์เยอะๆนั่นแหละลองกินตัวนี้ดูนะครับมันช่วยทำให้เราเราถ่ายแล้วอุจจาระเรามีความละเอียดมากขึ้นโอเคไหมต่อมานะครับตัว ตัวรากละกันโอเค ตัวรากเนี่ยถือว่าบางบางบางที่เขาเรียกว่าเป็น เขาบอกว่าสะเดาเป็นราชาของสมุนไพรตัวหนึ่งเลยนะเพราะว่า ใช้ใช้เกือบทุกส่วนเลยอะมาเป็นตัวรสยาได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเปลือกไม่ว่าจะเป็นตัวรากตัวดอกช่อดอกมันเนาะใบมันโอ้เอามาเป็นยาได้หมดเลยเขาถือว่าเป็นราชาตัวหนึ่งเลยนะของตัวสมุนไพรไทยนะครับคราวนี้เรามาโฟกัสที่รากนิดนึง ตัวรากของมันเนี่ย มันแก้อาการหนึ่งซึ่งผมว่าเป็นจุดเด่นในในในยุคนี้เลยก็คือว่าในยุคนี้เป็นเรามีปัญหาในเรื่องของระบบหายใจใช่ไหมคือเชื้อโรคโควิดนั่นเองที่พยายามที่จะมาโจมตีร่างกายเราคือโควิดเนี่ยพยายามที่จะมาโจมตีปอดของเราดังนั้นเราต้องสร้างภูมิในร่างกายของเราคือภูมิตั้งแต่ที่ช่องปากแล้วก็ตรงเฉพาะตรงหน้าอกใช่ไหมครับ ภูมิตัวหนึ่งที่ผมประมาณตัวนี้ก็คือว่าภูมิภูมิหน้าอกของเราเนี่ยหรือตรงตรงตรงช่อง <coughs> ทางเดินหายใจของเราเนี่ยมันจะอ่อนแอลงเลยถ้าเกิดว่ามันมีเสมหะตกค้างอยู่มากๆสำหรับคนที่กินกินพวกนมเนยชีสมากๆอ่ะหรืออาหารทะเลมากๆอ่ะจะมีปัญหาเมือกเสมหะตรงนี้เยอะจะแบบว่าเหมือนเหมือนเรามีอะไรที่ติดอยู่ที่หน้าอกอ่ะทำให้หายใจไม่ค่อยสุดอ่ะนะครับมันมีการเหนียวเหนียวข้นอยู่อ่ะ ตัวตัวรากนะครับตัวรากของสะเดาเนี่ยสามารถไปเอาเสมหะเฉพาะตรงหน้าอกเนี่ยออกได้นะครับคือในโบราณเนี่ยเขาก็จะต้องใช้เหมือนมีการสกัดนั่นแหละคือมีการเอารากมันมาทำความสะอาดอะไรอย่างนี้นะครับแล้วตัวรากของ ของตัวสะเดานะครับอยู่ในพิกัดยาด้วยนะอยู่ในพิกัดตัวตรียานรสนะครับตรียานรสจะมีตัวยาอยู่สามอย่างนะครับจะมีไส้หมากมีรากสะเดานะแล้วก็มีเถาบรเพชรนะครับสาม สามตัวเนี้ยมันจะมันจะช่วยคือไส้หมากมันจะมีรสจืดเนาะส่วนตัวรากสะเดามันก็จะมีรสอย่างที่บอกคือมีรสขมเนาะส่วนตัว ไส้หมากรากสะเดาแล้วก็เถาบรเพชรเถาบรเพชรก็จะมีความขมด้วยอะไรเงี้ยคือทั้งสามตัวเนี้ยตรียานรสเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของดับพิษดับพิษในร่างกายดับไข้ร้อนๆตัวร้อนแล้วก็ขับปัสสาวะให้เราได้คืออะไรที่มันสามารถอยู่ในผมคิดว่าตัว สมุนไพรตัวไหนที่อยู่ในพิกัดยาแสดงว่ามันมีสรรพคุณที่ค่อนข้างโดดเด่น ทางครูบาอาจารย์เนาะถึงนำมันมาอยู่ในพิกัดยานะครับเนาะอยู่ในตรียานรสนะดังนั้นตัวนี้ก็มีความสำคัญ คราวนี้วันนี้ที่อยากจะ ย้ำนิดนึงก็คือ ตัวส่วนใหญ่เรากินแล้วเนี่ย เราเมื่อกี้เรากินใบแล้วส่วนใหญ่ผมว่าคนน่าจะกินตัวช่อดอกกันเยอะนะครับช่อดอกเนาะเอาให้ดูนะครับช่อดอกโอเค ช่อดอกเนี่ย มันมีสรรพคุณตัวหนึ่งที่ ที่โดดเด่นเลยก็คือช่วยในเรื่องของริดสีดวงที่เกิดที่ในลำคอนะครับคือริดสีดวงเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือการอักเสบในการทางเดินหายใจถ้าสมมุติว่าถ้ามันเกิดการอักเสบตรงนี้ก็ไซนัสถ้ามันไปอยู่ที่ปลายลำไส้ใหญ่ก็คือริดสีดวงทวารอันนี้ก็คือ ช่องช่องทางเดินหายใจคือตรงคอเนอะอันนี้คือริดสีดวงที่เกิดขึ้นในลำคอริดสีดวงเหล่านี้สาเหตุมันมีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารที่เรากินการนอนของเรานะครับรวมถึงการทานแอลกอฮอล์ด้วยนะครับพวกนี้ก็ทำให้ตัวช่องทางเดินหายใจของเรามีการอักเสบง่ายนะครับ ดังนี้ตัวตัวขมฝาดเย็นเนี่ยที่เราได้จากตัวช่อดอกเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการรักษาลำคอให้เรา มีไลฟ์ก่อนหน้านี้ที่ผมเคย เคยเอาอะโวคาโดมาไม่ทราบว่าจำได้ไหมเอาอะโวคาโดมาแล้วผมกินกับน้ำผึ้งสะเดานะครับ ตัว มันจะผมผมใช้วิธีนี้ในการรักษาลำคอของผมคือผมจะใช้จริงๆแล้วเวลาที่ผมกินเนี่ยผมกินน้ำผึ้งสะเดากับกาแฟนะครับผมจะใส่น้ำผึ้งสะเดาไว้ไว้ก้นแก้วนิดนึงประมาณหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนชาหรือหนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนชาครับถึงไม่เกินสองช้อนชาแล้วก็ทำใส่กาแฟเข้าไปนะครับแล้วไม่ไม่ผมจะไม่คนนะครับผมก็จะปล่อยให้ให้ความความหวานเนี่ย คือน้ำผึ้งสะเดาเนี่ยถ้าใครเคยทานเนี่ยจะรู้ว่ามันมีความ ความขมความหวานครั้งแรกแล้วก็ปลายปลายมันจะขมนะครับคือถ้าเป็นคนชอบกินหวานและขมอ่ะกินน้ำผึ้งสะเดาจะดีมันจะบำรุงในเรื่องของการนอนหลับได้ด้วยนะครับมันช่วยบำรุงในเรื่องของน้ำดีได้ด้วยคราวนี้ผมจะกินตัวกาแฟแล้วก็ใส่ตัวน้ำผึ้งสะเดาเนี่ยหลาย บ่อยๆเลยเพราะว่าผมจะคือเนื่องจากผมพูดค่อนข้างเยอะเนาะทั้งโทรศัพท์ด้วยอะไรด้วยใช่ไหมครับผมจะใช้ใช้เสียงค่อนข้างเยอะผมจะใช้วิธีการนี้ในการในการรักษาลำคอผมเป็นวิธีการหนึ่งเนาะนอกจากการใช้มะขามป้อมใช้อะไรด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ผมคือผมชอบกินกาแฟอยู่แล้วเนาะอย่างเพื่อนๆน่าจะรู้ผมก็หาอะไรที่ใส่เข้าไปเพื่อในระหว่างที่เรากินกาแฟที่เราชอบเราก็มีสมุนไพรที่ดูแลลำคอเราได้ดังนั้นตัวเนี้ย ถ้าเรากินบ่อยๆนะครับก็ให้รู้ไว้ว่าสำหรับคนที่ยังไม่ชอบกินลองมากินดูถ้าเรามีปัญหาเรื่องของ อะไรบ้างเลยคือมีปัญหาเรื่องของช่องคอเราเนาะเสมหะสองคือหน้าอกเราเริ่มหายใจติดขัดสามคือในเรื่องของการขับถ่ายถ้าอุจจาระเรามีปัญหาเหนียวมากๆถ่ายอยู่แหละแต่ว่ายังรู้สึกมันเหนียวเหนียวอ่ะลองกินตัวสะเดาดูโอเคไหมเอ่ยคราวนี้วิธีการกิน ผมว่ามันไม่ ผมไม่ต้องบอกมั้ง <laughs> ต้องต้องบอกไหมวิธีการกิน วิธีการกินน่าจะรู้กันอยู่แล้วหรือเปล่าอ่ะนิดนึงแล้วกันก็คือถ้าสมัยโบราณโอเคสมัยนี้ก็คือใช้การลวกอยู่แล้วเนาะก็ก็ลวกกินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่สมัยโบราณเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการ เขาจะห่อใบตองนะครับแล้วก็เอาไปย่างไฟ ย่างไฟอ่อนๆนะจนใบสีใบตองมันเป็นสีสีน้ำตาลนะครับนะครับ ไม่ไหม้นิดนึงนะครับแล้วก็ตัวนี้มากินคือการย่างไฟมันจะช่วยทำให้ได้ในเรื่องของความร้อนแล้วก็คล้ายๆลมควันมันนะแล้วก็เอาพวก ที่มันเป็นขมแบบขมมากๆออกไปนะครับทำให้เพิ่มในเรื่องของอโรมาคือกลิ่นเนี่ยเอาเอาตัวน้ำมันไปผลักอโรมาออกมานะครับคือคือผลักตัวตัวรสยาเนี่ยออกมานะครับนี่คือสูตรโบราณเนาะอีกสูตรหนึ่งของโบราณก็คือสมัยโบราณเขาจะหุงข้าวข้าวเช็ดน้ำกันด้วยใช่ไหมครับก็คือเขาเรียกเขาเรียกอะไรนะดงดงข้าวใช่ไหมที่ที่หุงข้าวแบบเช็ดน้ำอ่ะเขาจะเอาเอาข้าวเอาน้ำน้ำข้าวอ่ะที่ที่ดงข้าวนั่นแหละ เทตรงที่ร้อนๆเลยครับแล้วก็เหมือนจะเอาสะเดาเนี่ยใส่ไว้ในกระมังเนาะแล้วก็เทน้ำข้าวร้อนๆนั้นลงไปแล้วก็ปล่อยให้เย็นนะครับเสร็จจากนั้นก็เอามากินได้เลยก็จะเป็นวิธีการหนึ่งเนาะที่เอามาสำหรับในการปรุงตัวตัวนี้นะครับใครมีเมนูอื่นๆไหมก็แนะนำได้นะอันนี้ผมมาแนะนำสำหรับเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่ชอบกินอยู่แล้วเวลาที่เรากินเราจะได้รู้ว่าเออมันมีประโยชน์ยังไงมันแบบเรากินแล้วมันแก้ริดสีดวงในคอเราเรากินแล้วอุจจาระเราจะละเอียดขึ้นเรากินแล้วเราจะแบบแก้เสมหะในช่องคอเราอะไรเงี้ยในหน้าอกเราเราจะได้กินอย่างอย่างมีความรู้เนอะ <laughs> กินแบบรู้จริงเนอะเราจะได้มีความสุขในการกินสมุนไพรมากขึ้นอันนี้ผมอยากให้เพื่อนๆมากินสมุนไพรพื้นบ้านนะครับผมคิดว่าเป็นทางออกนะครับสำหรับโดยเฉพาะในยุคนี้นะครับช่วยช่วยเราได้เยอะนะเป็นตู้ยาประจำบ้านเรานะครับ อ่านิดนึง สำหรับ สำหรับเพื่อนๆผู้หญิงนะครับที่อ่าพี่มีปัญหาในเรื่องของหนาวง่ายอันนี้ผมต้องต้องเพิ่มไปนิดนึงนะ ถ้าเรามีปัญหาในเรื่องของหนาวง่ายเนี่ย เอ่อเวลาเรากินตัวเนี้ยอย่างที่บอกว่ามันมีฝาดมันมีขมแล้วสุดท้ายมันไปเย็นเนาะมันจะไปเย็นที่ท้อง คือคืออย่างนี้เวลากลไกของมันเนาะกลไกมันคือฝาดกับขมเนี่ยเอาน้ำดีออกมาให้เกิดการย่อยอาหาร แล้วฝาดกับขมก็ก็เสร็จหน้าที่ของมันไป สิ่งที่เหลือไว้คือความเย็น เย็นเลยอยู่ตัวสุดท้ายนะครับในสรรพคุณคราวนี้ท้องเราจะเย็น ดังนั้นถ้าเรากินต่อเนื่องนานๆอ่ะมันจะเย็นเกินไปมันจึงไม่เหมาะไม่เหมาะกับใครบ้างก็จะไม่เหมาะคนที่มีปัญหาเรื่องหนาวง่าย เพราะอะไรคนที่หนาวง่ายเลือดเราน้อยอยู่แล้ว เลือดเราเนี่ยมันจะไปไม่ค่อยถึงช่องท้องอยู่แล้ว แล้วพอเราไปทำให้ท้องมันเย็นเกินไปเราอาจจะทำให้เรามีปัญหาท้องอืดนั่นเองดังนั้นถ้าใครที่กินรู้สึกกินต่อเนื่องหลายๆวันอ่ะบางคนชอบมากนะมีมีนะครับบางคนแบบกินทุกวันเลยค่ะ Khun-Jack อะไรอย่างเงี้ยทำไมท้องอืดอะไรเงี้ยพอไปดูประวัติอ๋อมีปัญหาเลือดน้อยอยู่แล้วนะครับก็เลยทำให้ผมว่าอ๋อไม่เป็นไรครับลองหยุดตัวนี้ดูสักประมาณสามวันก็ก็ดีขึ้นก็คือเอ่อตัวนี้มันมันทำให้ท้องเย็นนะพอท้องเย็นแล้วทำให้ตัวเขาเรียกไฟไฟย่อยอาหารของเราอ่ะมันมันเย็นเกินไปมันน้อยเกินไปทำให้ลมมันไม่เคลื่อนพอลมไม่เคลื่อนเราก็จะรู้สึกท้องอืดนั่นเองนะครับแต่ก็ไม่ได้อันตรายอะไรนะครับแค่แค่บอกไว้เผื่อเรากินแล้วเรารู้ว่าเรากินเยอะเกินไปแล้วมันจะทำให้ท้องเราเย็นเท่านั้นเองก็ไม่ต้องกินต่อเนื่องโอเคไหมแล้วก็สำหรับผู้หญิงที่ผู้หญิงหลังคลอดเนาะ คือหลังคลอดแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญเราต้องชำระของเสียหลังคลอดเราต้องอยู่ไฟใช่ไหมตัวนี้มันเป็นกลุ่มที่เป็นฤทธิ์เย็นไงมันจะไปทำให้เหมือนเย็นเกินอ่ะเหมือนเช่นกันก็คือพอมันเย็นเกินแล้วแทนที่จะขับพวกน้ำคาวปลาออกมาของเสียออกมามันก็ไม่ไม่ขับไงมันก็เกิดการงวดอยู่ในนั้นนะครับอันนี้ก็สำหรับผู้หญิงที่เพิ่งคลอดก็อย่าเพิ่งกินแล้วกันมันมีสมุนไพรตัวอื่นที่เป็นรสร้อนแล้วก็บำรุงเลือดเราได้เหมือนกันโอเคไหมก็กินได้นะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับคุณมนสวัสดีทุกคนที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อ <laughs> คุณมิสลุงทิวานะครับสวัสดีครับคุณสิริจงนะครับคุณนนท์ประพันธ์คุณโอย่าคุณเพนพันธ์นะครับคุณอัมพรคุณแซมคุณ บังดีนปะครับนะครับพนิตาคุณตุ้มนะครับคุณณชวรรณคุณทิติมานะครับคุณ ไรพรหรือเปล่าครับโอเคสวัสดีทุกๆคนนะครับถ้าผมไม่ได้เอ่ยชื่อคนไหนขอโทษทีนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับมีคำถามไหมเอ่ย มีคำถามไหม ผมว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะมีคำถามเรื่องของสะเดานะครับทุกคนรู้ของมันอยู่แล้วสิ่งที่ผมแค่มาเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันก็คือเพิ่มเติมเรื่องสรรพคุณเวลาเรากินอะไรแล้วเรารู้สรรพคุณมันจะกินอย่างมีความสุขมากขึ้นนะครับมีใครกินข้าวแล้วหรือยังครับ <laughs> มีใครกินแล้วหรือยังนะครับถ้ายังไม่กินก็ลองลองถ้ามีอยู่ก็หากินดูเนาะนะครับหากินดูอร่อยนะครับขมเป็นยานะครับหวานเป็นลมขมเป็นยานะครับโอเคไหม อีกนิดนึงผมนึกขึ้นได้ตัวนี้เนี่ย ถ้าในแง่ของวิทยาศาสตร์นิดนึงนะครับมันมี แคลเซียมที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับมีแคลเซียมสูงเพราะว่ามันจะเป็นแคลเซียมที่เข้ากระดูกได้ค่อนข้างดีนะครับถามว่าเหมาะกับใคร จะเหมาะกับ วัยทองที่ ร้อนง่ายนะครับต้องวัยทองแล้วร้อนง่ายด้วยนะนะครับถ้าเรามีปัญหาวัยทองแล้วหนาวง่ายก็ไม่ควรกินบ่อยกินได้แต่ไม่ควรกินบ่อยเท่านั้นเองนะครับคือภาวะวัยทองอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะมีปัญหาในเรื่องการขาดแคลเซียมเนาะเพราะว่าตัวฮอร์โมนเอสโตรเจนเป็นตัวเอา เอ่อเหมือนเอาตัวแคลเซียมเข้ากระดูกใช่ไหมแล้วพอพอเอสโตรเจนเราเริ่มต่ำลงตัวกระดูกมวลกระดูกเราก็จะน้อยลงไปกระดูกบางใช่ไหมครับ คราวนี้แต่ว่าจริงๆแล้วเราต้องรู้ธาตุเราก่อน ตอนเราจะเติมแคลเซียมเนี่ย ทุกคน คนในเพจนี้น่าจะรู้แล้วละผมก็ย้ำไปหลายทีว่าแคลเซียมที่ดีที่สุดไม่ได้มาจากนมนะครับแคลเซียมที่ดีที่สุดมาจากผักใบเขียวอันนี้เป็นงานวิจัยมาเรียบร้อยแล้วนะครับจากต่างประเทศเลยเนาะนะครับดังนั้นเราก็ต้องกินผักใบเขียวนี่แหละถ้าเราจะกระดูกแข็งแรงใช่ไหมอย่างเช่นใบมะรุมตัวนี้มีแคลเซียมมากกว่านมถึงสิบเจ็ดเท่าอย่างเงี้ย คราวนี้เนี่ยแต่นิดนึงผมแค่แค่แถมให้กับเพื่อนบางคนนะครับถ้าเกิดมีภาวะวัยทองหรือประจำเดือนไม่ปกติแล้วถ้าเกิดเรามีภาวะร้อนง่าย ร้อนง่ายคือหมายความว่าร่างกายเราค่อนข้างร้อนมีการผันผวนของของ ของอุณหภูมิในร่างกายอย่างเงี้ยกินสะเดาได้โอเคนะครับแต่ถ้าเกิดเรามีภาวะหนาวง่ายนะครับคืออย่างนี้นึงคือสะเดามันก็มี มีตัวแคลเซียมอยู่แล้วเนาะแต่มันมีความเย็นไงดังนั้นถ้าเราร้อนง่ายเรากินเข้าไปมันก็ยิ่งสมดุลเราได้ทั้งแคลเซียมเราได้ในเรื่องปรับอุณหภูมิในร่างกายโอเคไหมครับแต่ถ้าเกิดเราเป็นคนเอ่อหนาวง่ายอ่ะกินอะไรถ้าเกิดเราหนาวง่ายเนี่ยเรากินพวกกลุ่มที่เป็นพวกงาดำก็ได้นะครับเพราะงาดำก็จะเป็นแคลเซียมกลุ่มฤทธิ์ร้อนนะครับแคลเซียมแบบตรงนั้นก็ได้นะครับลองลองดูร่างกายของตัวเองแต่ละคนเนี่ยมีการผัน ผันเปลี่ยนของธาตุเนี่ยทุกวันอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ร้อนไปตลอดไม่ใช่เย็นไปตลอดนะครับอายุเรายังเปลี่ยนทุกวันเลยเนาะนะครับธาตุก็เปลี่ยนไปตามตามกาลเวลามันโอเคไหมมีคำถามไหมครับ มีคนบอกกำลังกินเลยใครเอ่ยผมเห็นแวบๆ สวัสดีครับคุณพัทยานะครับสวัสดีทุกคนนะครับ คุณลุงที่ว่าบอกว่ากำลังกินเลยค่ะโอ้โห perfect เลย <laughs> ดีมากครับขอบคุณนะครับโอเคสวัสดีครับคุณจินดาเพิ่งเข้ามาเนาะก็ ขอบคุณนะครับที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับถ้าใครมีคำถามเหมือนเดิมเนาะในเรื่องของสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเลือดน้ำเหลืองแล้วก็ภายใน ผมแล้วก็ผิวนะครับก็ฝากคำถามไว้ได้นะครับทาง inbox นะครับวันนี้ผมอาจจะตอบช้านิดนึงเนอะพอดีว่าติดธุระเลยทั้งวันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะรีบเข้าไปตอบให้นะครับทาง inbox ด้วยทาง ไอ จี ด้วยแล้วเห็นทาง ไลน์เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะทยอยทยอยตอบให้นะครับโอเคมีคนถามมานิดนึงหนาวง่ายกินอะไรดีคะเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะนะครับก็กินแคลเซียมที่มาจาก ตัวตัวงาดำก็ได้หรือคนที่หนาวง่ายเรานึกถึงผลไม้ผักผลไม้ที่เป็นสีแดงๆเหลืองๆอะไรได้หมดเลยจะเป็นมะเขือเทศก็ได้พริกก็ได้นะครับอะไรที่มันแดงๆเหลืองๆบีทรูทก็ได้นะครับกะหล่ำปีม่วงก็ได้นะครับพวกอะไรที่มันจริงๆมันได้หมดแหละครับผักผักธรรมชาติเนาะแล้วก็อย่าลืมการหนาวง่ายจริงๆการฟื้นฟูเลือดเนี่ยมันอยู่ที่นอกจากอาหารแล้วก็อยู่ที่การนอนด้วยนะการที่เรานอนดึกมากๆนอนหลับไม่ค่อยสนิทตัวนี้จะทำให้เม็ดเลือดแดงเราแตกตัวง่ายนะครับโอเคนะครับก็ วันนี้มาเหมือนเวลาแบบ ก้ำกึ่งนิดนึงนะไม่ดึกเกินไปแล้วก็ ไม่ ไม่สายเกินไปใช่ไหมครับแล้วก็ไม่เร็วเกินไปนะครับอยู่กลางๆก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าลืมนะครับให้ธรรมชาติดูแลธรรมชาติตัวคุณวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ